พระพุทธกิจ 45 พรรษา โดยสุรีมีผลกิจ อ่านโดยพระมหาไพรัช ปญฺญาวชิโร เปรียญธรรม 9 ประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศารามวรวิหาร กรุงเทพมหานคร พรรษาที่ 45 ตอนที่ 7 หน้า 263 ต่อ พระราชาเทวานัมปิยติสสะ ฝ่ายทางตัมพปณิทวีป พระราชาเทวานัมปิยติสสะ ทรงตกแต่งทางเตรียมต้อนรับตั้งแต่ประตูพระนคร ทางด้านทิศอุดรแห่งอนุราธปุรี จนถึงท่าชัมพุโกละ ตามคำของสุมณสมณี ในวันที่เรือมาถึง พระราชาประทับยืนอยู่ที่ศาลาริมฝั่งสมุทร ทอดพระเนตรเห็นกิ่งมหาโพธิ์ที่กำลังมาอยู่ในมหาสมุทรนั้นแหละ ทรงปลื้มพระทัย ตรัสให้ตั้งเครื่องบูชาไว้ในระหว่างทางเป็นระยะ และบูชาอยู่ด้วยเครื่องสักการะสัมมานะทั้งหลาย เสด็จลุยน้ำไปประมาณเพียงพระศอ รับสั่งว่ากิ่งมหาโพธิ์ของพระทศพลมาถึงแล้วหนอ ทรงยกขึ้นวางบนพระเศียร เสด็จขึ้นจากท่าน้ำแล้วส่งให้พราหมณ์8 คน และอำมาตย์8 คน เป็นผู้อัญเชิญกิ่งมหาโพธิ์นั้น ขึ้นมาพักไว้ที่ริมฝั่งมหาสมุทร ทรงบูชาด้วยสิริราชสมบัติในตัมพปณิทวีป3 วัน ต่อมาในวันที่ 4 ทรงอัญเชิญกิ่งมหาโพธิ์เข้าสู่พระนคร กระทำการบูชาอย่างโอฬาร ในวันขึ้น14 ค่ำนั่นเอง พระราชารับสั่งให้เชิญกิ่งมหาโพธิ์เข้าประตูทางด้านทิศอุดร ในเวลาบ่าย แห่ไป ท่ามกลางพระนคร ออกจากพระนครทางประตูด้านทักษิณ แล้วตรัสให้ตั้งกิ่งมหาโพธิ์ไว้บนฐานซุ้มพระทวารแห่งราชอุทยานมหาเมฆวัน ณ สถานที่พระมหินทเถระโปรยดอกมะลิไว้ ในวันที่พระราชาถวายมหาเมฆวันให้เป็นอาราม เมื่อกิ่งพระศรีมหาโพธิ์พ้นจากมือพราหมณ์และอมาตย์เหล่านั้น กิ่งมหาโพธิ์ก็ลอยขึ้นไปในอากาศสูงประมาณ80 ศอก เปล่งฉัพพรรณรังสีแผ่ปกคลุมไปทั่วตัมพปณิทวีป ประดิษฐานอยู่ณที่นั้น ครั้นเวลาเย็นก็กลับลงมาประดิษฐานอยู่บนภาคพื้น หยั่งรากลงสู่พื้นพสุธา แผ่นดินใหญ่ไหวจนถึงน้ำรองปฐพี เมฆหมอกปกคลุมจนไม่มีผู้ใดเห็นกิ่งพระศรีมหาโพธิ์ตลอด7 วัน ครั้นล่วงไป7 วัน เมฆหมอกที่ปกคลุมอยู่ก็หายไป กิ่งมหาโพธิ์ปรากฏให้มหาชนเห็นว่า มีกิ่งงอกออกมาอีก5 กิ่ง และมีผล กิ่งละ5 ผล พระมหินทเถระ พระนางสังฆมิตาเถรี และพระราชาได้เสด็จไปยังที่นั้น ขณะที่มหาชนกำลังมองดูอยู่ ผลโพสุกผลหนึ่งก็หล่นลงจากกิ่งด้านทิศเหนือ พระมหินทเถระน้อมหัตถ์ไปรองไว้ พระเถระถวายผลโพนั้นแด่พระราชา ถวายพระพรว่า มหาบพิตร ขอพระองค์ทรงปลูกเถิด พระราชาทรงรับ แล้วปลูกผลโพนั้นลงในกระถางทอง ตั้งไว้ใกล้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นั้น ตามคำของพระมหินทเถระ ขณะนั้นบังเกิด หน่อ โพ งอกขึ้น จากผลนั้น8 หน่อ พระราชาทอดพระเนตรเห็นอัศจรรย์นั้น ทรงบูชาหน่อโพทั้ง8แล้วรับสั่งให้อัญเชิญไปประดิษฐานไว้ในสถานที่8แห่งคือ สถานที่อัญเชิญกิ่งพระศรีมหาโพธิ์ขึ้นจากเรือที่ท่าชมพูโกละ1หมู่บ้านพราหมณ์ชื่อติวกะ1ทูปาราม1อิสระสัมมนาราม1ปฐมเจดีย์1เจติยบรรพต1กาชระชนบท1จันทนชนบท1เมื่อต้นพระศรีมหาโพธิ์ประดิษฐานอยู่แล้ว ณ ตัมพปนิทวีป พระนาง อนุราเทวีพร้อมด้วย ปาทปริจาริกา500 คน และหญิงชาววัง500 คน ได้ผนวชในสำนักของ พระสังฆมิตาเถรี ไม่นานนักก็ได้ดำรงอยู่ในพระอรหันต์ฝ่ายพระราชภาคิเนยยะ ชื่ออริ t ะ พร้อมกับบุรุษ500 คน ก็บวชในสำนักของพระมหินทเถระ ได้บรรลุพระอรหันต์ในขณะกำลังปลงผมนั่นเอง ต่อมาวันหนึ่ง พระราชาเทวนัมปิยติสสะไปบูชาต้นพระศรีมหาโพธิ์แล้วเสด็จไปยังพระสถูปที่บรรจุพระธาตุรากขวัญนั้น มีพระดำริจะสร้างมหาวิหาร แต่พระเถระถวายพระพรว่า อย่าเลยมหาบพิตร พระองค์ยังมีภารกิจอื่นอีกมาก พระนัดดาของพระองค์พระนามว่าทุตถคามณีอภัย จักทรงให้สร้าง พระราชาตรัสถามพระเถระว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ พระศาสนาตั้งมั่นในลังกาทวีป แล้วหรือยัง พระเถระถวายพระพรว่า มหาบพิตร พระศาสนาตั้งมั่นแล้ว แต่ว่ารากเหง้าแห่งพระศาสนายังไม่ยั่งลง พระราชาตรัสถามว่ารากเหง้าคืออย่างไร พระเถระทูลว่ามหาบพิตร ในการใดเด็กผู้เกิดในตัมพปณิทวีปมีบิดามารดาเป็นชาวตัมพปณิทวีป จักออกบวช ในตัมพปณิทวีปแล้วเรียนพระธรรมวินัย ในตัมพปณิทวีป สอนพระธรรมวินัยในตัมพปณิทวีปได้ ในการนั้นรากเหง้าแห่งพระศาสนาจักชื่อว่าหยั่งลงแล้ว พระราชาตรัสถามอีกว่าภิกษุเช่นนี้มีอยู่หรือ พระเถระทูลว่ามีอยู่มหาบพิตร พระมหาอริฏฐภิกษุเป็นผู้สามารถในกรรมนั้น พระราชาตรัสถามว่าข้าพเจ้าควรจะทำอะไรบ้างในการนี้ พระเถระทูลว่าควรสร้างมณฑป เป็นที่ประชุมสงฆ์เพื่อแสดงพระธรรมวินัยในการต่อไป มหาบพิตรพระราชาเทวนัมปิยติสสะ จึงรับสั่งให้สร้างมณฑปด้วยราชานุภาพเช่นเดียวกับมณฑปที่พระเจ้าอชาตศัตรู ทรงสร้างเมื่อคราวสังคายนาครั้งแรก ในที่ดินของอำมาตย์ชื่อเมฆวรรณาภัย ทรงรับสั่งว่าข้าพเจ้าจะดูรากเหง้าแห่งพระพุทธศาสนา ที่หยั่งลงแล้วในตัมพปณิทวีปแสดงพระวินัยปิฎกครั้งแรกในตัมพปณิทวีป สมัยนั้นพระราชาเทวนัมปิยติสสะมีพระประสงค์จะจักประดิษฐานพระศาสนาให้มั่นคงในตัมพปณิทวีปจึงอาราธนาภิกษุประมาณ 60,000 รูปประชุมกันที่มณฑปซึ่งพระเจ้าเทวนัมปิยติสสะทรงสร้างไว้ในอุทยานมหาเมฆวัน เพื่อแสดงพระวินัยปิฎกเป็นครั้งแรก ในวันปวารณาเดือนกติกา โดยมีพระมหินทเถระเป็นประธานพระมหาอริฏฐเถระเป็นผู้แสดงมูลเหตุแห่งพระวินัยปิฎก พระราชาเทวานัมปิยติสสะเป็นองค์อุปถัมภ์ ธรรมาสน์ของพระมหินทเถระหันหน้าไปทางทิศทักษิณธรรมาสน์ของพระมหาอริฏฐะหันหน้าไปทางทิศอุดร พระราชาพระกนิษฐภาดาพระนามว่ามัตตาพยเถระ ร่วมกับภิกษุ500 รูปนั่งล้อมธรรมาสน์ของพระมหาอริฏฐะด้วยตั้งใจว่าจะเรียนพระวินัย พระมหาอริฏฐะได้แสดงมูลเหตุแห่งการบัญญัติพระวินัย ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในท่ามกลางสงฆ์ว่าในสมัยนั้นพระศาสดาประทับอยู่ที่โคนต้นสะเดาอันนเรรุยักษ์สิงสถิตอยู่ ใกล้เมืองเวรัญชาณที่นี้พระสารีบุตรทูลขอให้พระพุทธองค์ทรงบัญญัติสิกขาบท อันจะเป็นเหตุให้พระพุทธศาสนายั่งยืนอยู่ได้ชั่วกาลนาน เมื่อพระอริฏฐเถระจบการแสดงมูลเหตุแห่งการบัญญัติพระวินัย และพุทธคุณกถาแสดงซึ่งคุณมีพระกรุณาธิคุณของพระศาสดาเป็นต้นแล้ว พระมหาอริฏฐเถระและพระมหาเถระเจ้าคณะ68รูปอันมีพระมหินทเถระเป็นประมุขได้แสดงสิกขาบทแห่งพระวินัยปิฎกแก่ภิกษุประมาณ 60,000 รูปในที่ประชุมนั้นแผ่นดินใหญ่ก็ได้ไหวแล้ว ครั้นพระมหาอริฏฐะแสดงมูลเหตุพระมหาเถระทั้งหลายแสดงพระวินัยปิฎกแล้วก็ได้กระทำการสังคายนา พระธรรมวินัย เหมือนกับครั้งที่พระมหากัสสปะเถระพระยสกากันทกะเถระและพระโมคคัลลีบุตรติสเถระ แล้วทำการบอกสอนแก่ภิกษุเป็นอันมากสืบต่อมา พระเถระได้ยังมหาชนชาวตัมพปณิทวีปให้ดำรงอยู่ในมรรคผลบรรลุในวสีมีวิชาสามฉลาดในอิทธิฤทธิ์ ยังพระศาสนาให้รุ่งเรือง แล้วก็ปรินิพพานเหมือนประทีปสิ้นเชื้อดับไปเองฉะนั้น เมื่อพระมหาอริฏฐเถระปรินิพพานพระเถระอื่นที่เป็นอันเตวาสิกของท่าน อันได้แก่พระติสสทัตตะพระการสุมนะและพระทีฆสุมนะเป็นต้นก็ได้สั่งสอนสืบต่อพระวินัยปิฎกนี้ตามลำดับ ของอันเตวาสิกพระอริฏฐเถระ มาตราบจนกระทั่งปัจจุบัน ในปฐมสมันตปสาธิกาแปลกล่าวไว้ว่าพระวินัยปิฎกของบุคคลเหล่าใดย่อมเป็นไปไม่บกพร่องทั้งโดยบาลีทั้งโดยอรรถไม่เลอะเลือน พึงทราบว่าบุคคลนั้นเป็นผู้มีสติคติและทิฏฐิมีประมาณยิ่งเป็นผู้ใคร่ต่อการศึกษา บุคคลผู้ฉลาดในพระวินัยปริยัติย่อมเป็นผู้เสมือนหนึ่งเป็นมารดาบิดาของบุตร เพราะว่าการบรรพชาอุปสมบท ข้อปฏิบัติวัดน้อยใหญ่ความเป็นผู้ฉลาดในอาจาระและโคจรของกุลบุตรเหล่านั้น ย่อมมาจากพระวินัยที่พระศาสดาทรงบัญญัติสิกขาบทไว้ทั้งสิ้น อีกประการหนึ่งเพราะอาศัยพระวินัยบัญญัติศีลที่ประพฤติปฏิบัติแล้วย่อมคุ้มครองกุลบุตรเหล่านั้นให้หมดความสงสัย กล้าพูดในท่ามกลางสงฆ์กล้าโต้แย้งกับฝ่ายตรงข้ามโดยสหธรรม ย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรม เพราะฉะนั้นเพื่อให้พระวินัยตั้งมั่นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอานิสงส์ของบุคคลผู้ทรงพระวินัยห้าข้อคือ 1. กองศีลของบุคคลนั้นย่อมคุ้มครองรักษาไว้ดีแล้ว 2. ย่อมเป็นที่พึ่งพิงของเหล่ากุลบุตร 3. ย่อมเป็นผู้กล้าพูดในท่ามกลางสงฆ์ 4. ย่อมข่มขี่พวกข้าศึกได้ด้วยดีโดยสาธรรม 5. ย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรม อีกประการหนึ่งบุคคลผู้ทรงพระวินัยชื่อว่าเป็นทายาทแห่งกุศลธรรมเพราะธรรมเหล่านั้นมีวินัยเป็นมูล สมจริงดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า วินัยย่อมมีเพื่อประโยชน์เพื่อความสังวร ก็คือความสำรวม สังวรย่อมมีเพื่อประโยชน์แก่อวิปปิสาร ก็คือความไม่เดือดร้อน อวิปปิสารย่อมมีเพื่อประโยชน์แก่ความปราโมทย์ ความปราโมทย์ก็ย่อมมีเพื่อประโยชน์แก่ปีติ ปีติก็ย่อมมีเพื่อประโยชน์แก่ปัสสัทธิ ก็คือความสงบ ปัสสัทธิย่อมมีเพื่อประโยชน์แก่ความสุข ความสุขย่อมมีเพื่อประโยชน์แก่สมาธิ สมาธิย่อมมีเพื่อประโยชน์แก่ยถาภูตญาณทัสสนะ ก็คือเป็นญาณที่รู้เห็นตามความเป็นจริง ยถาภูตญาณทัสสนะย่อมมีเพื่อประโยชน์แก่นิพพิทา ความเบื่อหน่าย นิพพิทาย่อมมีเพื่อประโยชน์แก่วิราคะ ก็คือความสำรอกกิเลส วิราคะย่อมมีเพื่อประโยชน์แก่วิมุตติ ก็คือความหลุดพ้น วิมุตติย่อมมีเพื่อประโยชน์แก่วิมุตติญาณทัสสนะ รู้เห็นความหลุดพ้น วิมุตติญาณทัสสนะย่อมมีเพื่อประโยชน์แก่อนุปาทานปรินิพพาน คือความดับสนิทหาเชื้อไม่ได้ กุลบุตรทั้งหลายควรพยายามศึกษาเล่าเรียนและปฏิบัติตามพระวินัยดังนี้ วินัยมหาวิภังค์ ปัทมภาคะเล่มหนึ่งภาคหนึ่งเวรัญชกันดะวรรณนา หน้า173ถึง372สมัยพระเจ้าวัตตคามณีอภัย ต่อมาอีกประมาณปีพุทธศักราช 433 ในสมัยของพระเจ้าวัตตคามณีอภัย สมัยนั้นภิกษุสงฆ์ชาวตัมพปณิทวีป เห็นความเสื่อมของพระศาสนา พระเถระทั้งหลายก็ทรงธรรมเป็นพหูสูตร และแตกฉานในปฏิสัมภิทาได้ประชุมกันในมหาวิหาร ครั้งนั้นพระเจ้าวัตตคามณีอภัยเสด็จไปยังมหาวิหาร เหล่าภิกษุสงฆ์ทูลให้พระราชาทรงทราบว่าพระธรรมวินัยคือพระพุทธวจนะ บาลีและอรรถกถาทั้งสามปิฎกซึ่งรักษาไว้ด้วยมุขปาฐะ คือการท่องจำสืบต่อกันมา นานไปในภายภาคหน้า บาลีและอรรถกถาอาจคลาดเคลื่อนได้ จากพระพุทธพจน์ที่แท้จริงไปได้ ด้วยเหตุนั้น ควรจาริก พระไตรปิฎกซึ่งเป็นพระพุทธวจนะพร้อมทั้งอรรถกถาจากมุขปาฐะลงในใบลานจะเป็นการอย่างสมควรอย่างยิ่ง พระราชาจึงมีรับสั่งให้สร้างมณฑปสำหรับเก็บรักษาพระไตรปิฎกที่จารลงในใบลาน จากนั้นได้จัดประชุมสงฆ์ณ อาโลกะเลนสถาน ในมลัยชนบทบรรดาสงฆ์ทั้งปวง รวมกันคัดเลือกภิกษุผู้ทรงคุณวุฒิสาธยายพระธรรมวินัย โดยนิกายองค์และธรรมขันธ์ดุจเดียวกับครั้นเมื่อพระมหากัสสปเถระ พระยสกากันถกกุลบุตร พยสกากันถกบุตรเถระ และพระโมคคัลลีบุตติสเถระ ได้สังคายนา มาแล้ว